สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมมาอยู่ในย่านชุมชนอีกหนึ่งแห่งนะครับ นี่ก็คือซอยกาญจนวิถี สามสิบสอง แถวนี้ชุมชนใหญ่พลุกพล่านมากครับ เพราะว่าอยู่ใกล้ทั้งซุปเปอร์ชีฟท่าทองนะครับ มีเซเว่นเอเลเว่นอยู่ด้านหน้า แล้วก็ตรงนี้ใกล้กับบิ๊กซีสุราษฎร์ธานีด้วยนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ตรงนี้เนี่ยพาทุกคนมาดูทาวน์โฮมครับ ที่น่าสนใจก็คือราคาของเขาครับ ราคาน่ารักราคาเบามาก แล้วก็สภาพดีมากๆ เดี๋ยวตามผมไปเลยเข้าในซอยนี้ครับ แค่เพียงประมาณ สามร้อย เมตรเท่านั้นก็จะเจอทาวน์โฮมและตรงนี้ก็อยู่หลังเมเจอร์เฟอร์นิเจอร์ด้วย เดี๋ยวตามไปดูกันครับ หลังนี้ครับทาวน์โฮมที่ผมบอกไปนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูด้านในกันเลยครับทุกคนครับ ข้างในก็แน่นอนครับเป็นทาวน์โฮมชั้นเดียวนะครับสองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำเนื้อที่ใช้สอยของบ้านทั้งหมด ยี่สิบห้าจุดแปด ตารางวาด้วยกันนะครับ ตรงนี้คือเป็นที่พื้นที่จอดรถนะครับ รถยนต์รถกระบะเนี่ยสบายๆเลยครับหนึ่งคันนะครับ แล้วก็จะเป็นส่วนที่เป็น step ขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็คือเหมือนชานบ้านนั่นแหละครับ นี่เก้าอี้ระวังเก้าอี้เราจัดวางตรงนี้ได้นะครับ เข้ามาภายในบ้านตรงทาวน์โฮมหลังนี้นะครับ ของโครงการเพนทินันเนี่ยนะครับ จะมีบานกระจกเป็นบานเกล็ดตรงนี้ เออ ผมนานๆถึงจะได้เจอทาวน์โฮมที่มีบานเกล็ดแบบนี้นะครับ มันจะเราสามารถเปิดแล้วมันก็จะดูโปร่ง โปร่งรับแสง มันจะดูไม่อุดอู้ครับ แล้วก็เข้ามาด้านในนะครับ ก็จะเป็นห้องโถงนะครับ เป็นพื้นที่ใช้สอย เป็นห้องนั่งเล่นตรงนี้นะครับ จัดวางของวางของได้ประกอบด้วยสองห้องนอนกับอีกหนึ่งห้องน้ำจะอยู่ฝั่งนี้ครับ และนี่ก็จะเป็นโซนห้องนอนกับโซนห้องน้ำนะครับ ได้ดูกันไปเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ทาวน์โฮมหลังนี้เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าจุดเด่นเขาก็คือส่วนครัวด้านท้ายนะครับ เดี๋ยวเราตามมาดูกันเลย ส่วนครัวด้านท้ายเนี่ยเป็นครัวที่ค่อนข้างกว้างทีเดียวครับ ก็ถือได้ว่าตกแต่งต่อเติมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นซิงค์นะครับ แล้วก็เพดานเนี่ยตี เรียบร้อยครับ ตีทึบเลย ตรงนี้ก็คือว่าเราสามารถทำครัวไทยได้สบายๆ เพราะแยกออกจากโซนห้องนอน โซนนั่งเล่นหน้าบ้าน แล้วก็มีประตูไว้คอยปิดในโซนเวลาเราทำกับข้าวตรงนี้นะครับ และนี่คือทาวน์โฮมแห่งความคุ้มค่าเมืองสุราษฎร์ธานีครับ กาญจนวิถี สามสิบสอง สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำกับพื้นที่ส่วนครัวด้วย ราคาเจ้าของขายแค่เพียง เก้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ใครสนใจทาวน์โฮมราคาน่ารักแบบนี้ ลองพิจารณากันดูครับ สนใจติดต่อมาได้ที่ Jifera ศูนย์ หก สอง แปด เก้า สี่ สี่ หก หก เก้า ครับ